มิฉะนั้นชีวิตนี้ข้าจะให้เขาอย่างไรก็จะเอาคืนอย่างไร กลับมาที่หลิงชวี รีบให้เมิ่งซูเก๋พาไปรักษา มองดูศิษย์น้องที่พิการ เขามีสีหน้าดำคล้ำ จากนั้นก็แผ่ไอสังหารที่แข็งแกร่ง ถงเทียซินเป็นศิษย์น้องของข้า เจ้าตัดนิ้วเขาสองนิ้วต่อหน้าข้า บัญชีนี้เราต้องสสาง ส่วนสวีหานกลับถูกไอสังหารของอีกฝ่ายผลัก ใกล้ระดับทงโยจิ้ง แข็งแกร่งกว่าชูราชุดม่วงคนนั้น ใครจะรู้ว่าซ่งเยหมิงจะเข้ามาปกป้องสวีหาน หลิงชวีเห็นเช่นนั้นก็ขมวดคิ้ว ตบเข้าที่ท้องของซ่งเยหมิงโดยตรง โชคดีที่สวีหานช่วยไว้ทัน ลดแรงไปได้บ้าง ซ่งเยหมิงมีสีหน้าไม่น่าเชื่อพี่โย ทำไมแต่เสียงจอกแจ้กลับทำให้เขาโกรธ พูดจบก็ตบอีกครั้ง ในขณะเดียวกันสวีหานก็เหวี่ยงหมัดขวา หมัดหนึ่งและฝ่ามือหนึ่งปะทะกันโดยตรง แต่พลังฝ่ามือที่แข็งแกร่งนี้กลับผลักสวีหานกระเด็น ใครจะรู้ว่าด้านหลังจะปรากฏมือคู่หนึ่ง เป็นโจจางที่ไม่ได้พูดอะไรมาตลอด ยังลดแรงฝ่ามือนั้นได้อย่างเงียบๆในตอนนี้โจจางก็เดินไปข้างหน้า เอ่ยปากถามว่าพี่โยข้าเข้าสำนักมาแปดปี เคยทำอะไรผิดหรือไม่ แต่ไอ้เวรนี่กลับไม่ยอมรับ การต่อสู้ของเจ้ากับศิษย์พี่ถงข้าไม่ยุ่ง แต่สวีหานทำร้ายคนต่อหน้าข้า เรื่องนี้ถ้าจบไปข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าอย่างนั้น เจ้าทำร้ายพี่สวีต่อหน้าข้า เรื่องความขัดแย้งกับน้องร่วมสำนักฉันไม่สนใจหรอก หลิวหลิงชวีก็หัวเราะลั่น ข้าให้เกียรติเจ้าถึงเรียกเจ้าว่าศิษย์น้อง เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นหอหลิงหลง ศิษย์เอกแล้วหรือ โจจางตาเบิกกว้าง พูดออกมาคำหนึ่งว่าก็ใช่ รอบตัวก็แผ่ไอสังหารที่มหาศาล ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มสั่น นี่ไม่ใช่สิ่งที่พลังจริงหรือพลังภายในสามารถทำได้ เหมือนกับบางสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด บริสุทธิ์และสูงส่งกว่า แต่หลิงชวีในตอนนี้ก็ไม่สนใจอะไรมากแล้ว ฝ่ามือหนึ่งทะลุโลกของโจจางโดยตรง แต่ที่แปลกคือเขาไม่มีท่าทีจะหลบ ไอสังหารที่แปลกประหลาดรอบตัวก็ยิ่งมหาศาล ในขณะเดียวกัน แต่ในเขตปกครองตอนนี้ไม่มีเวลามากนักแล้ว ดาบยาวสองเล่มที่แขวนอยู่บนกำแพงเริ่มสั่น นี่ทำให้ สวีหานที่อยู่ด้านหลังได้กลิ่นอันตราย ใครจะรู้ว่า ในตอนนี้หลิงชวีกลับถูกมันเทตบขัดจังหวะการใช้คาถา เห็นเขากุมมือขวาที่เลือดไหล ก็ด่า ใครมาแกล้ง ใช้วิธีลอบทำร้าย วิธีการที่ต่ำช้าเช่นนี้ขัดกับหลักการของสำนัก เมื่อได้ยินเช่นนั้นจืออวีก็กระโดดลงมาจากหลังคา แม้แต่ศิษย์พี่ก็กล้าด่าข้าว่าเจ้าคงเบื่อชีวิตแล้ว ชายคนนี้เดิมทีเป็นนักฆ่าชูราที่ฉาวโฉ่ แต่คู่มั่นที่สวยงาม กลับเป็นทายาทของสำนักอันดับหนึ่งของใต้ล่า ตอนนี้สวีหานที่เส้นลมปราณเสียหาย ขอเพียงแค่นอนอยู่ ก็มียาที่ไม่ต้องกินมาส่งถึงเตียง แต่กลับทำให้ศิษย์เอกในสำนักอิจฉา จงใจหาเรื่อง ต้องการจะทำลายชื่อเสียงของสวีหานที่เป็นสามีที่พึ่งพาภรรยา แต่ในยามคับขัน กลับถูกปีศาจน้อยที่เพิ่งเจอกันครั้งเดียวช่วยไว้ เด็กสาวเป็นอันดับสองของสำนักฟางจือนี ด่าหลิงชวี ชายคนนั้นได้ยินเช่นนั้นก็เหงื่อตก ได้แต่ประสานมืออย่างเชื่อฟัง เอาของเหล่านี้กลับไปที่เดิม แล้วก็ไปได้แล้ว ใครจะรู้ว่าหลิงชวีจะขมวดคิ้ว อ้างชื่อของอาจารย์ชินหรูซี ไม่คิดว่าจืออวีจะไม่ได้เกรงใจเขา หน้าตาของอาจารย์จะมีค่ากว่าหน้าตาของอาจารย์ข้าหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลิงชวีก็ตาเบิกกว้าง กับท่านอาจงเกี่ยวอะไรกัน หรือว่าโจจางก็เป็นศิษย์ของเขา ปรากฏว่าจงเหล่าก้อยเป็นศิษย์รักของหลี่เซียวเหยา เคยบุกถ้ำอินเหมิงด้วยกัน สู้กับสุสานแม่ทัพ ผนึกปีศาจโบราณที่ร้ายกาจ สุดท้ายก็สู้กับอสูรน้ำเจ็ดวันเจ็ดคืน ประสบการณ์ที่เหมือนฝันทำให้เขากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ต้องการจะสัมผัสโลกเซียนที่สมจริงที่สุด คลิกที่มุมซ้ายล่างเพื่อเข้าสู่เกมเซียนกระบี่พิชิตมารภาคใหม่ ชี้ดาบถามชิน เมื่อนึกถึงท่าทางของจงเหล่าก้ายหลิงชวีก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก รีบประสานมือแล้วก้มหัวขอโทษ จากนั้นก็ดึงศิษย์น้องแล้วหนีไป ในตอนนี้จืออวีก็แค่นเสียงเย็นชา มองไปที่สวีหานบุญคุณครั้งนี้เจ้าต้องจำไว้ ครั้งหน้าตอนที่ข้าย่างมันเทศ สวีหานก็รีบพูดต่อว่าข้าน้อยจะมาตามคำสั่ง และหลังจากที่โจจางขอบคุณทุกคน สวีหานก็ดึงซ่งเยหมิงไปรักษา ในตอนนี้จืออวีก็พูดกับโจจางด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าคำสั่งของอาจารย์เจ้าลืมแล้วหรือ ส่วนโจจางกลับพูดเบาๆว่าจำได้ เพียงแต่คนเรามีชีวิตอยู่บางเรื่องทนได้ บางเรื่องทนไม่ได้ วันรุ่งขึ้น ผู้อาวุโสทั้งหมดถูกเรียกประชุมที่ห้องโถงของยอดเขาเสียนเหอ ได้ยินพวกเขาพูดคุยกันเรื่องเจ้าสำนัก แต่มีเพียงชายคนหนึ่งที่ขมวดคิ้วแน่น ไม่ได้พูดอะไร คนผู้นี้คือถงเถี่ยซินที่ถูกสวีหานฟันนิ้วขาด อาจารย์ ในตอนนี้หนิงฉางเจียวก็เดินเข้ามาจากนอกห้องโถง บรรดาผู้อาวุโสก็เงียบกริบ รอจนเจ้าสำนักนั่งลงแล้วก็ลุกขึ้นทักทายอย่างนอบน้อม ส่วนนิชิงหรูซีก็เดินออกมา แขกผู้มีเกียรติของเสวียนเหอเฟิงสวีหานอาศัยอำนาจข่มเหงผู้อื่น ตัดนิ้วลูกศิษย์ข้าถงเถี่ยซินสองนิ้ว ขอให้เจ้าสำนักเป็นธรรมให้ลูกศิษย์ข้า แต่เจ้าสำนักกลับไม่สนใจ การทะเลาะกันระหว่างเด็กๆเป็นเรื่องปกติ ขอให้ผู้อาวุโสอย่าได้ใส่ใจ เดี๋ยวข้าจะส่งคนไปเยี่ยมถงเถี่ยซิน รับรองว่าภายในห้าวันเขาจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ใครจะคิดว่าไอ้เท่านี้จะคุกเข่าลงกับพื้น คนชั่วเช่นนี้ถ้าไม่ลงโทษอย่างหนัก เกรงว่าจะทำให้คนในสำนักเสียใจ เจ้าสำนักกุมหน้าผากแล้วทำหน้าจนปัญญา เรื่องนี้ยังไม่ชัดเจน สู้รอให้ถงเถี่ยซินหายดีแล้วค่อยสอบสวนให้ถึงที่สุด วันนี้ข้าเรียกทุกคนมา ยังมีเรื่องสำคัญ เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้อาวุโสชิงก็น้ำมูกน้ำตาไหล เจ้าสำนักเป็นหัวหน้าของหอหลิงหลง จะลำเอียงไม่ได้ อย่าให้การสืบทอดพันปีของหอหลิงหลงต้องพังทลาย คำพูดนี้ เจ้าสำนักขมวดคิ้วแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าผู้อาวุโสชิง เรื่องมีหนักมีเบา แต่ไอ้เวรนี่กลับร้องให้หนักกว่าเดิม ข้าคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการสืบทอดของสำนัก จะรีบร้อนไปกว่านี้ไม่ได้ ในตอนนี้เจ้าสำนักติงก็เข้ามาช่วย เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้อาวุโสคนอื่นๆก็เห็นด้วย แต่การกระทำนี้กลับทำให้เจ้าสำนักบนเวทีโกรธจัด โบกมือผลักจดหมายที่อยู่ข้างหน้าออกไป พวกเจ้าป่าก็บอกว่าการสืบทอดของสำนัก งั้นพวกเจ้าก็ดูให้ดี เป็นลูกศิษย์ของเจ้าที่ชอบหาเรื่อง หรือเรื่องในจดหมายสำคัญกว่า ผู้อาวุโสข้างล่างมองดูจดหมายในมือแล้วตกใจ เพียงแค่สองเดือน หอหลิงหลงของข้าก็สูญเสียผู้อาวุโสไปสาม คน ผู้ช่วยสี่ คน ศิษย์เอกเก้า คน กล้าถามผู้อาวุโสชิง ลูกศิษย์ของท่านสำคัญกว่าหรือสถานการณ์ของหอหลิงหลงในตอนนี้สำคัญกว่า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หนึ่งเดือนต่อมา สวีหานมองดูบรรดาลูกศิษย์ที่ตาค้าง อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจว่าดูเหมือนว่าใต้ล่านี้กำลังจะเปลี่ยนไป และเมื่อเขากลับถึงห้องและปิดประตู ก็พบว่าเจ้าสำนักมารออยู่แล้ว เห็นเขาค่อยๆล้วงเข้าไปในอกเสื้อ จากนั้นก็หยิบขวดยาขนาดเท่าฝ่ามือออกมา สวีหานอดไม่ได้ที่จะถามว่านี่คือยาต้าห่วง เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าสำนักก็พยักหน้า สวีหานจึงรับมาด้วยสองมือ นี่คือยาที่ปรุงจากยาสมุนไพรล้ำค่ากว่าร้อยชนิด เมื่อมีมันก็จะช่วยให้ตนเองหลอมแขนปีศาจได้ เมื่อได้สติก็รีบประสานมือกับเจ้าสำนักอย่างนอบน้อม แต่ใต้ล่าไม่มีของฟรี ถ้าจะขอบคุณจริงๆก็ช่วยข้าเรื่องหนึ่งได้ไหม เมื่อเร็วๆนี้เมืองเยี่ยนไหลมีปีศาจร้ายอาละวาด ทำให้ลูกศิษย์หลายคนเสียชีวิตอย่างลึกลับ สามวันให้หลังจ้งจวี เฟิงจะส่งศิษย์เอกฟางจืออวีไปตรวจสอบเรื่องนี้ ข้าอยากให้เจ้าไปกับเขา แต่สวีหานได้ยินแล้วก็ตะลึงไปครู่หนึ่ง ถ้าศิษย์เอกยังสู้ไม่ได้ ข้าที่เป็นแค่ระดับจินกังตามไปจะมีประโยชน์อะไร จืออวีแม้จะมีพลังบำเพ็ญที่ไม่ธรรมดา แต่จิตใจยังคงใสซื่อ ให้เจ้าอยู่ข้างๆ เขา หนึ่งคือพวกเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดี เขาอาจจะฟังคำพูดของเจ้า สองคือเจ้ามาจากตำหนักเซินหลัว มีความเข้าใจในพฤติกรรมของพวกเขา เมื่อได้ยินสามคำนี้ สวีหานก็กัดฟันแน่น เจ้าหมายความว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตำหนักเซินหลัว เป็นเพียงการคาดเดา การอาละวาดของปีศาจในชินโจมาอย่างแปลกประหลาด อีกอย่าง ที่นั่นเป็นที่ที่ตำหนักเซินหลัวเคลื่อนไหวบ่อย พูดจบเจ้าสำนักก็ขมวดคิ้วยาต้าฮวงเป็นของวิเศษที่ใช้ปราบปีศาจ ขอเพียงแค่เจ้ากิน ก็จะสามารถต้านทานปีศาจได้ในระดับหนึ่ง หากเกิดเหตุไม่คาดฝันจริงๆมีเจ้าคอยปกป้อง จืออวีก็จะมีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มขึ้น เมื่อได้ยินถึงตรงนี้ สวีหานจึงรู้ตัวว่า นี่คือการใช้เขาเป็นองครักษ์ส่วนตัว พูดจบสวีหานก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ฟางจืออวีคนนี้คงไม่ใช่หนี้รักที่เจ้าเคยทำไว้ตอนหนุ่มๆเมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าสำนักก็มีสีหน้าเศร้าสร้อย ข้าเป็นหนี้แม่ของเขามากเกินไป แต่สิ่งที่ทำได้กลับน้อยเกินไป ดังนั้นชีวิตของอวีเอ๋อข้าต้องปกป้องให้ได้ สวีหานกลับถึงห้อง เทยาทั้งหมดลงในชาม ตอนนี้เขาต้องรีบซ่อมแซมเส้นลมปราณ เตรียมตัวให้พร้อม หลังจากกินยาชามใหญ่เข้าไปก็เริ่มฝึกวิชา เมื่อพลังยาค่อยๆไหลเข้าสู่เส้นลมปราณ เส้นลมปราณทั้งหมดก็ได้รับการซ่อมแซมในเวลาไม่นาน เขาจึงรวบรวมไอน้ำทั้งหมดเข้าสู่เมล็ดกระบี่ต้าเอียน แต่ไม่คาดคิดว่าจะกระอักเลือดออกมา พลังของฟ้าดินรอบตัวเริ่มไหลเข้าสู่ตันเถียนอย่างบ้าคลั่ง ในเวลาไม่นานสวีหานก็จะระเบิดร่างตาย แต่เขากลับหยิบยาที่ใหญ่และแรงกว่าออกมา ไม่แม้แต่จะกระพริบตาก็โยนเข้าไปในปากโดยตรง จากนั้นก็ตั้งสมาธิเริ่มควบคุม ไอปีศาจในร่างกาย แรงกระแทกที่รุนแรงทำให้สวีหานตาเบิกกว้าง ยาเม็ดต่างๆวิ่งวนอยู่ในเส้นลมปราณสีทองอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับแสงสีทองที่สว่างวาบ สวีหานก็ลืมตาขึ้น ตั้งแต่โบราณมาจินตั้นแบ่งเป็นสีเหลืองและสีม่วงเท่านั้น เขาฝึกฝนจนได้เม็ดในสีทองที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงสามวันให้หลัง สวีหานและพรรคพวกออกเดินทางไปชินโจว นี่ทำให้เขอชิงและซ่งเยหมิงประหลาดใจเล็กน้อย ไม่คิดว่าเรื่องของสำนักจะทำให้เคอชิงต้องลงมือเอง ช่วงนี้ปิดด่านได้เตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งนี้ จึงไม่ได้แจ้งให้ทุกคนทราบ แต่ในตอนนี้หลิงชวีก็พูดจาแดกดัน มีพวกเราศิษย์เอกอยู่ จะปกป้องความปลอดภัยของท่านสวีเคอชิงอย่างแน่นอน โชคดีที่ในตอนนี้จืออวีก็พูดต่อว่า การอาละวาดของปีศาจในเมืองเยี่ยนไหลไม่ควรมองข้าม พวกเราต้องระมัดระวัง อย่าได้โลภมากและประมาท หลิงชวีที่ถูกตะคอกก็ขมวดคิ้ว ในตอนนี้ศิษย์น้องไปที่อยู่ด้านหลังก็ดึงแขนเขา ศิษย์พี่พูดถูก เรื่องนี้มีเงื่อนงำ ต้องระมัดระวัง ซ่งเยหมิงถามจืออวีว่าการเดินทางครั้งนี้มีข้อมูลโดยละเอียดหรือไม่ น่าเสียดาย ข่าวที่ส่งกลับมาที่สำนักก่อนหน้านี้ ไม่มีร่องรอยการเคลื่อนไหวของเผ่าปีศาจเลย แม้แต่ลูกศิษย์ที่ตั้งใจจะกลับไปรายงานที่สำนัก ก็เสียชีวิตระหว่างทางอย่างอนาถ และสภาพศพก็อนาถมาก พูดจบก็ขมวดคิ้ว พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เจ้าเมืองคนนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนในเมืองตื่นตระหนก ศพของศิษย์น้องหลายคนยังคงถูกวางไว้ในจวนเจ้าเมือง ตอนนี้รอให้พวกเราไปรับกลับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลิงชวีก็ตะคอกอย่างโกรธจัด คนผู้นี้ได้ศพ กลับไม่มีข้อมูลอะไรเลย หรือว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับปีศาจ การไปครั้งนี้ของพวกเราอาจจะเข้าทางอีกฝ่าย ในตอนนี้สวีหานก็ยื่นนิ้วชี้ พูดเบาๆว่าในเมื่อศัตรูไม่ชัดเจน สู้เราแบ่งกำลังเป็นสองทาง พี่หนิวสองคนในนามของหอหลิงหลงไปรับศพกลับ แล้วทำท่าทีสอบสวน แล้วจากไปโดยไม่ได้อะไร เพื่อให้ศัตรูในเงามืดผ่อนคลาย ส่วนข้ากับจืออวีและพรรคพวกก็ปลอมตัวแฝงเข้าไป สืบสวนอย่างลับๆ เช่นนี้ก็สามารถรุกและถอยได้ อำนาจการตัดสินใจอยู่ในมือเรา เมื่อได้ยินเช่นนั้นซ่งเยหมิงผู้ซื่อสัตย์ก็ร้องว่าฉลาดจริงๆ จืออวีผู้ซื่อสัตย์ก็พยักหน้า หลิงชวีทั้งสองจึงรีบไปที่เมืองเยี่ยไหล คนที่ยืนรออยู่ที่ประตู คือเจ้าเมืองผู้นี้สวีเฉิงอัน หลังจากยืนยันว่าผู้มาเยือนคือลูกศิษย์ของหอหลิงหลง ก็รีบประสานมือแสดงความเป็นเจ้าภาพ ส่วนอีกด้านหนึ่ง สวีหานห้าคนก็ปลอมตัวเข้าเมือง พวกเขาไปที่โรงเตี๊ยมก่อนแล้วเปิดห้องพักชั้นบนห้า ห้อง ในตอนนี้ด้านหลังก็มีเสียงแหลมดังขึ้น เท่าแก่ขอห้องพักชั้นบนสองห้อง เท่าแก่รีบเข้าไปหา มีสีหน้าประจบประแจง ห้องพักชั้นบนสองสามห้องสุดท้ายถูกชายหนุ่มคนนี้เหมาหมดแล้ว แต่ยังมีห้องพักด้านข้างอีกสองสามห้อง ขอเพียงแค่ทำความสะอาดให้ดี รับรองว่าไม่ได้กว่าห้องพักชั้นบน เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายชราก็กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ไอ้สารเลว ห้องพักชั้นบนของเจ้าข้ายังรู้สึกคับแคบ